ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เอ่อ คลิปนี้นะคะ เหมียวทำขึ้นมาเพราะว่า อ่า ตรงช่วงแขนลายสตรอเบอรี่นะคะ เหมียวไม่ได้ลงไปเพราะว่าคลิปมันหายนะคะ แต่ว่า เอ่อ เดี๋ยวเหมียวจะมาสอนถักตัวตัวนี้ให้ดูนะคะ แต่ไอ้ที่เป็นลายสตรอเบอรี่เหมียวถักสีโอรส สีโอรสเหมียวจะจบที่ ถ้าใครเห็นเหมียวจะจบที่ที่เป็นไอ้ลูกลูกนูนๆตัวนี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้จบที่ลายนูน แต่ว่ามันก็สามารถที่จะถักคล้ายๆกันได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเหมียวมาเริ่มตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ อ่า เหมียวเริ่มเลยเนาะ อันนี้จะเป็นตรงใต้รักแร้นะคะ ตรงใต้รักแร้นะ เอ่อ เดี๋ยวเหมียวขอถักตรงนี้ไปก่อนนะคะ อ่า ตรงนี้เดี๋ยวเหมียวขอถักมาจนถึงตรงใกล้รักแร้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะ ถักมาจนถึงใกล้ตรง ตรงรักแร้นะคะ ตรงรักแร้ตรงนี้ตรงใต้วงแขนเหมียวขึ้นสามห่วง แต่ว่าในคลิป อ่า สีรถเหมียวขึ้นแค่สองห่วง สองห่วงนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ ก็สามารถอันนี้ได้ พอดีว่าแถวนี้ของเหมียวเนี่ย เหมียวขึ้นเป็นลายนูนๆ แต่ว่าในคลิปน่ะมันจะเป็น มันจะถักลายนูนๆไปแล้ว ต่อไปของในคลิปมันจะขึ้นเป็นลายนี้นะคะ แต่ว่าเหมียวทำอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่าง อย่างเช่นเราถักเหมียวถักเป็นลายนี้ขึ้นลายนูนแล้วต่อไป เราจะมาลงตรงรักแร้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ เพราะรักแร้เหมียวเพิ่มมาหนึ่ง หนึ่งลายนะคะ ก็ให้เราสังเกตง่ายๆ ถ้าเราถักมา มาตามลายของเขาแบบนี้แล้ว พอมันขึ้นลายนูนปุ๊บ ต่อไปมันต้องเป็นโซ่สามใช่ไหมคะ โซ่หนึ่ง สอง สาม พอเป็นลายนูนปุ๊บ คือให้เรามาย้อนดูตรงเนี้ยค่ะ พออย่างเช่นของเหมียวถักลายนูนปุ๊บ ต่อไปขึ้นโซ่สาม ต่อไปมันต้องเป็นสี่หลัก เราก็ลงสี่หลัก เราหาที่ลงสี่หลักนะคะ ว่าเราจะลงตรงไหนยังไงนะคะ เหมียวก็จะลง เอ่อ ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาเดี๋ยวนะคะ เหมียวก็ลืมไปว่าเหมียวถักข้างนี้เอาไว้แล้ว อ๋อ โอเค อ่า โอเค ก็ใช่ อ่า โอเคนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็หาวิธีการลงอะนะคะ ว่าเราจะลงยังไงเพื่อที่ให้มันแบบ เอ่อ ไปด้วยกันได้นะคะ นี่ ทีนี้เหมียวก็จะลงตรงนี้ หนึ่ง สอง อ๋อ ผิดนะคะ ลงตรงนี้เลยตามหลักนะคะ เราคือแบบทุกอย่างอะเหมียวก็ make make เอาทั้งหมดเอาทุกคน แล้วก็เอาให้มันลงตัวที่สุด นี่ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ มันก็จะลงตรงนี้ นี่เห็นไหมคะ นี่ พอเป็นอย่างนี้เสร็จต่อไปก็จะมันก็เป็นโซ่สามนี้ก็ให้ดูตัวอย่าง แล้วก็จะเป็นโซ่สามใช่ไหมคะ โซ่สาม ก็หนึ่ง สอง สาม เพราะว่าตรงเนี้ยเราจะขึ้นเป็นลายอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราจะขึ้นเป็นลายก็คือมันกับเพิ่มอันนี้ขึ้นมาหนึ่งลายก็นี่ค่ะ แล้วจะไปยังไงต่อ มันก็พอดีเลยมีสามห่วง เหมียวก็ลงไปเลย อันแรก ห่วงแรกก็นี่ค่ะ ทำเป็นลูก ลูกที่หนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็โซ่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาลูกที่สองเหมียวก็จะลงห่วงถัดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ ห่วงที่สาม ห่วงถัดไปเหมียวก็ลง ลูกสุดท้าย สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมคะ ก็เพิ่มมาหนึ่งลายนี่ค่ะ นะคะ แต่ว่าของเอ่อที่เป็นในคลิปนะคะ มันจะต้อง มันจะต้องขึ้น ตรงที่ว่าเป็น สิบสอง หลัก ก็ ก็ให้ดูตัวนี้เป็นตัวอย่าง อย่างเช่น ก่อนที่เราสมมติว่าอันนี้เป็น สิบสอง หลักแล้วกันเนาะ สิบสอง หลัก อ่า สิบสอง หลักปุ๊บ มันจะต้องโซ่สาม อ่ะ เราก็ใส่โซ่สามไป แล้วก็ลงสอง สองหลัก อ่ะ ก็เหมือนนี้แหละ อันนี้จะตัด อ่า ตัดออกจากสี่ก็เป็นสอง ก็ใส่สอง หาที่ลงเอานะคะ แล้วทีนี้เราเพิ่มลายตรงนี้ มันก็ต้องเป็น พอลงสองปุ๊บ ก็เราก็ใส่ อ่า โซ่สาม โซ่สาม แล้วก็ลงหกหลัก เพราะว่าตรงนี้มันก็คือเป็นการเพิ่มหนึ่งลาย ก็คือเราเพิ่มตรงเนี้ยหนึ่งลายใช่ไหมคะ ถ้าในคลิปนั้นนะคะ มันจะเป็นแบบนั้น แต่ทีเนี้ยของตัวนี้มันไม่ใช่ แต่ว่าการทำคล้ายกันเลยค่ะทุกคน พอได้ลายหนึ่งเสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่สาม ขึ้นโซ่สามแล้วมันก็ข้ามมาตรงนี้ นี่ มันก็จะเหมือนกับตรงนี้เลย นี่ ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสี่ ก็จะลงในช่องนี้หนึ่ง นี่หนึ่ง แล้วเหมียวก็จะลงไปตามหลัก นี่ ไม่ยากเลยนะคะ ที่จริงตรงใต้วงแขนน่ะ แต่ก่อนน่ะเหมียวคิดว่ามันทำยากนะ หลังๆมาเหมียวว่า เออ มันง่าย มัน มันไม่มีอะไรยุ่งยากเลย แล้วก็โซ่หนึ่ง สอง สาม นะคะ จากนั้นก็ขึ้นเป็นลูก เหมือนเดิมถัดไป นี่เห็นไหมคะ นี่การเพิ่มลายมันจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน นี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าใครอ่ะอาจจะไม่ได้จบเหมือนในคลิปอะไรก็แล้วแต่นะคะทุกคน ให้ทุกคนอ่ะสังเกตว่าการถักลายต่อไปอ่ะ ถักยังไง โดยที่ให้เราถักตรงนี้มาเป็นตัวอย่างก่อน แล้วพอมาถึงตรงเนี้ยเราก็เมคทำเหมือนที่เหมียวทำแบบเนี้ยนะคะ ตรงใต้วงแขนนะคะ จากนั้นก็ถักวนไป ทีนี้พอวนไปมันก็จะเป็นตามลายของมันแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ